สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่หกสิบเอ็ด ตอนสังฆราช บาทหลวง เผาเมืองลังกา คลิปที่สี่ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายรูปกลคนแปลงมันแกล้งร้อง เหมือนเสียงของพระธิดามาลาสี พระปิตุลง องค์พระอาจงปราณี อย่าต่อตีเลิกทัพถอยกลับไป พระมังคลาว่าจะส่งองค์กษัตริย์ ไปเวียงวังจังหวัด หาชาไม่ แม่ทัพยั่งตั้งประชิดติดเวียงชัย เขาจะให้ฆ่าฟันเสียวันนี้ และรูปนางต่างล่องห้ามกองทัพ จงโปรดกลับไปบำรุงซึ่งกรุงศรี ฝ่ายพวกพ้องของพระอภัยมณี ไม่รู้ที่จะคิดอ่านประการใด นางสาวคนมนทาเห็นหน้าน้อง จึงจำจองพันธนาน้ำตาไหล เป็นลมจับ รับวิ่ง ซบนิ่งไป พอเกียบใกล้สุริยนต์สนธยา พระอภัยไม่รู้ ว่าผู้อื่น สะอึกสะอื้นอัดอั้น ตั้นนาสา จึงร้องตอบปอบฝรั่งพวกลังกา อย่าเพ้อฆ่าพงกษัตริย์ ให้บรรลัย พรุ่งนี้เช้าเราจะกลับทัพทหาร ไม่คิดการลานนลงอย่าสงสัย พลังว่าถ้าจริงไม่ชิงชัย ถอยกลับไปเสียทีเดียวประเดี๋ยวนี้ พระฟังคำสำคัญผิดอันอ้น จึงอาบจนจำเราจะเป่าปี จึงสั่งพระอนุชาอย่าชาที เร่งเอาขี้พึ่งปั้นปิดกันไว้ สินสมุทรสุดสาครจะนอนหลับ ช่วยกันจับไอ้สี่คนให้จนได้ ฝ่ายสามองค์ลงจากหอรบไป บอกนายไพร่ ปิดหู ให้รู้การ ฝ่ายองค์พระอภัยเห็นใกล้ค่ำ จึงควักน้ำรูปปีอธิษฐาน เป่าเสียงสูงฝูงคน เสือทนทาน กล้องกลางวาน วาบวับเสียวจับใจ ให้ปลื้มปราบปลื้มลืมอื่น บางยืนนั่ง โยธาทั้งสามทัพเคลื่อนหลับไหล แต่องค์พระ มังคลา คาตาไว้ ตกพระไทยวิ่งมาเข้าหาครู บาทหลวงยังนั่งกินเหล้าเสียงเป่าปี ถ้วยทองหยิบ บีบขยี้เข้าที่หู ฉุดมังคลา ว่าไวๆไปกับกู ออกประตูตะวันตกวิ่งวกวน ดู มาสร้างต่างหลับเห็นทับล้อม ตั้งค่ายอ้อมอบสกัดคิดขัดสน เข้าบุกป่าฝ่าหนามไปตามจน แต่สองคน ด้นเดินเนินบรรพต ฝ่ายศรีสุวรรณสินสมุทรสุดสาคร เจ้ามังกร เจ้ายุขันพร้อมกันหมด พระเกษณา สามารถ ราชรถ ต่าง ต่างปิดหูลู่กำหนดหมดกัน ด้วยกัน ขั้นกองทัพหลับสงบพอพบค่ำ ทำบันได บันไดทำไว้สำหรับทุกขับขัน ปีนเข้าได้ในกำแพงแจ่มแสงจันทร์ เป็น วันเพ็ญ เป็นบริบูรณ์ เห็นหุ่นกลน คนประจำสำหรับก็หลับอยู่ ต่างพิจดูลูกอุบายเป็นสายสน ไม่ใช่องค์พระกษัตริย์ มันจัดคน สวมรูปคนแขนลอก ล่องหลอกลวงเรา ต่างจุดไฟ เที่ยวส่องทุกห้องหับ หมายจะจับนอนาถกับบาทหลวง เห็นโยธาฝรั่งสิ้นทั้งปวง ถือคันไขควง ขันลอก โกนกรอกกลัง ฝ่ายพระอภัยมณีทรงปีเป่า เห็นน้องเข้าด่านได้ดังใจหวัง ยินดีสุดหยุดปีมีกำลัง ไม่รอลั่งรีบเข้าไปในกำแพง พบพระน้องร้องถาม ตามวิตก ต่างหยิบยกรูปหุ่นทุนแถลง ไส้เผ่าพงวงกษัตริย์มันจัดแจง ทำคนแกล้งทำให้ทัพถอยกลับไป แล้วต่างองค์ทรงพระสวนเสียงคักคัก ที่ผิวพักเผือดผ่องหมองก็ผ่องใส พระสั่งน้องสองโอรสยศไกร ไปจับไอ้มังคลาอย่าชาที พระเกษณา พราพราม ไปเที่ยวขั้นค้น ในตึกกลน บนพับพาลังคาสี นอนลินสินสมุทรจุดอักคี เข้าดูที่บนหอลบพบนัดดา ผูกมือมัดหัดสกัน นั่นมาก่อน สุดสาครถือเทียนเที่ยวเวียนหา เห็นวายุพัดมัดแน่นลากแขนมา ผูกไว้หน้า ตรึงตึกขวางที่กลางลาน พระกิษณา พบว่าลา ยุบยุดาหลับ ผูกมือจับจูงมาที่หน้าฉัน พออุทัย ไตตัดชัชวาน ต่างกราบกรานทูลองค์พระทรงทัน สมเด็จพระอภัยวิไลลักษณ์ เสียดายศักดิ์ กษัตรานาราสัน จึงเอื้อน อัด ตัดโปรดยกโทษทัน ไอ้เหล่านี้ชีวันถึงบรรลัย สุดแล้วแต่แม่เขาฟอฝรั่ง จะกักขังฆ่าตี ตามวิสัย เอาตรึงตราทารกรรมจำจองไว้ กลัวจะได้ ไปปะนางละเวง อันโยธาฝรั่งกำลังหลับ ตื่นจะกลับ ตะโกงทำสวงเฉง ปลุก ด้วยปี ถึงตื่นไม่คลื่นเคง ด้วยฟังความตามเพลงวังเวียงใจ แล้วขึ้นนั่งยังเก้าอี้เป่าปีแก้ว วิเวกแก้วสำเนียงส่งเสียงใส โอ้แสงทองส่องฟ้านภาลัย ดวงดอกไม้ชื่นช่ออรชร ลมเฉยเฉยเลื่อยลินกลิ่นกุหลาบ ละอองอาบซาบสวงดวงสมร แสนสงสารบ้านเรือน เพื่อนที่นอน มาอาวรณ์ว่าเวอยู่เอกา เจ้าพี่เอ๋ยเคยเรียงอยู่เคียงข้าง จะอ้างว่างห่างเหเสน่หา โอ้ยามตื่นขึ้นแล้วนะแก้วตา จะรับหน้านึกถึงข้าหนึ่งครวญ แม่เสียดศึกดึกดื่นยามตื่นหลับ พี่ลมรับขวนประคองคลองสงวน ห่างถนอมหอมอื่นไม่ชื่นชวน ไม่เหมือนนวลเนื้อหอม ถนอมเชย เวลาเช้า สาวหยุด ก็สุดหอม ไม่เหมือนกล่อมกินเกลี้ยงเคียงขเนย รสน่าลื่นชื่นใจ สิ่งใดเลย ไม่เหมือนเชยโฉมชื่นและลื่นเย็น อยู่บ้านถิ่น สิ้นทุกข์ เป็นสุขสุด มายองยุทธยากแค้น ถึงแสนเข็ญ สามีพักเจ้านายไม่วายเว้น จากไปเห็นถิ่นฐาน บ้านเมืองเอ่ย ฝ่ายฝรั่งฟังฟื้นตื่นขึ้นสิ้น คิดถึงถิ่นฟูกหมอนที่นอนเขนย ที่รอลานกลานศึก ไม่นึกเลย ต่างแงนเงยเห็นพระอภัยมณี แล้วถอดหมวกพวกฝรั่งต่างคำนับ เป็นลำดับพร้อมปนดบทสี ขอเป็นข้ากว่าจะตายวายชีวี พระเปรมปรีปราศัยทั้งไพ่นาย เราทำศึกเนึกแสนแค้นลูกหลาน ไม่ถือโทษโกรธทหารท่านทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุขสนุกกาย แล้วสั่งฝ่ายนายหมวดเร่งตรวจตรา เมืองด่านนี้มีประตูทั้งสี่ทิศ จะป้องปิด เลยไปเปิดเสียเถิดหนา ไม่ห้ามปรามตามแต่ใครจะไปมา เครื่องสัตราเก็บหอมรวบรวมไว้ ฝ่ายฝรั่งบังคมชมพระเดช ซึ่งโปรดเกียรติกรุณาจะหาไหน ทั้งไพร่นายฝ่ายทหารสำราญใจ ก็ลาไปตรวจตรา ดันธานี บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ